สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับช่องเด็กชายบุญรอดครับมาดูเด็กชายบุญรอดลงมาทำงานวันนี้นะครับ เดือนแรกของเด็กชายบุญรอด เดือนแรกแต่ ลงมา3 ครั้งแล้วครับ3 ครั้ง4 ครั้งแล้ว วันนี้เหมือนกับ มีช้างลงมาทำงานทั้งหมดก็แค่บุญรอด กับอีกเชือกหนึ่ง ก็2 เชือกนะครับเงียบเหงามากครับ โดเรมอนโดเรมอนอีกเชือกหนึ่ง วันนี้ลงมาประจำการแค่2 เชือก จากทั้งหมด30 เชือกครับผม ได้ลงมาทำงานแค่2 เชือก อีกนานเลยบุญรอดจะได้ลงมาทำงานอีกครับ ตั้งแต่เช้าบุญรอดกำลังเดินไป2 รอบครับ เช้าวันจันทร์ บรรยากาศเงียบเหงามากครับไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลยครับ ก็เป็นวันจันทร์วันธรรมดาไม่ใช่วันหยุด ยืนหลับครับยืนหลับเพราะไม่มีผ้าปู ให้นอน บุญรอดหมดสิทธิ์ดื้อแล้วครับพอพ่อไปตีคอกขึ้นให้อีกชั้นหนึ่งแล้ว ทำเพิ่งเสร็จเพิ่งลงมาเมื่อกี้ พร้อมรับมือบุญรอด เงียบมากครับวันนี้ จาก30ได้ลงมาแค่2จนกว่าจะหมุนมาอีกรอบก็ โอ้ อีกนานเลยแล้วครับ โอ้ยกันโป๊ะ โอ้ยโป๊ะโป๊ะ โอ้ยโป๊ะ โอ้ยโป๊ะ หายตึงแล้ว ตึงแล้ว ตึงแล้ว งานแบบสบายๆ โอ้ยโป๊ะ ก็หางเลี้ยงใช้เองบ่วะพี่ ไอเลี้ยงใช้เองบ่วะพี่ จะแก้เชือกเองวะน่ะ โอ้กันโป๊ะ ไม่มีอะไรทำแล้วกัดเชือกเล่นแล้วครับ ดูความดื้อของบุญรอด โอ้ยโป๊ะ รอดรอด อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเชือกหลุด เงียบเหงามากเลยไม่มีเพื่อนเลยบุญรอดวันนี้ อยู่กันแค่นี้เองสองเชือก ครับดูน้องโดเรมอน ตอนเย็นไปดูผลงานต่อครับ เสริมคอกเด็กชายบุญรอดนะครับเสร็จแล้วครับเหลือแต่ตัดเศษไม้ที่แหลมๆออกนะครับ ดูซิบุญรอดจะออกได้หรือเปล่า รอดลงไปทำงานครับวันนี้ ลงไปทำงานสองเชือก ข้างนอกข้างในก็ยังให้มีตาอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปปาดเอาน้องได้ คิดว่าโอเคแล้ว ก็เหลือแต่บุญรอดจะลองนะครับ รอดูตอนเย็นต่อครับ หมดสิทธิ์หนีเที่ยวครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยหมดสิทธิ์หนีเที่ยว เออ เออ ไม่ว่า เอา ร่วงร่วงโอ้โอ้โอ้เอาร่วงร่วงยังไง นี่ก็ร้อน เตะแล้วเดี๋ยว กินยังไงให้กินออกจากปากได้ไหม ฮะ กินแบบไหนนี่กินแบบไหนนี่ บอกพ่อมาสิ หมดสิทธิ์หนีเที่ยวแล้วครับ มาตรฐานล็อกหน้าเพิ่มข้างๆมัดไว้ปีนได้ไม้ก็ไม่อ่อนครับ ความพยายามของเขา
ไปเลยทีนี้มันจะไปร้องคาราโอเกะไหน
ฮะ เฮ้ย นี่ นี่ ไหนหนีเที่ยวทำไงท่าไหนหนีเที่ยว บอกพ่อมา หนีเที่ยวท่าไหน หนีเที่ยวท่าไหนบอกมา อย่ากัดนิ้ว บอกมาหนีเที่ยวท่าไหน หนีออกตรงไหนได้ หนีออกตรงไหนได้บอกมา บอกมา ออกตรงไหนบอกมา บอกมา ไปหนีเที่ยวตรงไหนมา บอกมาสิไปหนีตรงไหนมาออกตรงไหน ออกตรงไหนได้บอกมา บอกก่อน มันเที่ยว บอกมาหนีไปทางไหนไปหนีเที่ยวไหนมา อ่ะไปละ มืดแล้ว ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับที่ช่วยค่าอาหารบุญรอดนะครับ ช่วยค่ากล้วยบุญรอดได้กินกล้วยทุกวันเพราะแม่แม่ ห้ามหนีเที่ยวนะ ไม่ให้รู้แล้วกันอย่าไล่กินก่อนค่อยไล่ไก่ อ้ำก่อน คุณอ้ำก่อนแล้ว เฮ้ย ไปแล้ว หอมก่อน ฝากติดตามผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณแม่ๆด้วย